สื่อญี่ปุ่นวิเคราะห์พูดถึงสองบริษัทผลิตยานเกราะของไทยกำลังมาแรงและอาจจะเดินตามรอยเกาหลีใต้ในด้านส่งออกและผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ผิดกับผู้ผลิตยานเกราะแบรนด์ญี่ปุ่นและชาติตะวันตกอื่นๆที่กำลังซบเซาหรือตลาดกำลังจะพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่โดยที่สื่อญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีการลงข่าวและพาดหัวข่าวไว้ในเว็บไซต์อย่างน่าสนใจว่าทำไมรถหุ้มเกราะเอเชียมาแรงในขณะที่แบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์ตะวันตกและแบรนด์ยุโรปกลับกำลังถดถอยและหายไปเพราะไม่ทำกำไรใช่หรือเปล่าหรือเป็นเพราะตลาดกำลังพลิกผันหลังจากนั้นนะครับทางสื่อญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีการบอกนะครับว่าได้มีการลงมาสำรวจยังงาน Defense and Security สองพันยี่สิบห้า หรืองานนิทรรศการด้านการทหารที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับโดยตอนต้นของข่าวเนี่ยทางสื่อญี่ปุ่นก็เกริ่นบอกกับเรานะครับโดยบอกว่าบริษัท พี ที เอส เอส อี ผู้ผลิตยานเกราะของอินโดนีเซียได้จัดแสดงยานเกราะเบาขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่น พี ทู Tiger โดยสิ่งที่ทำให้สื่อญี่ปุ่นสนใจนี่นะครับก็น่าจะเพราะว่าเจ้ายานเกราะรุ่นนี้นี่นะครับมีขนาดใหญ่กว่ายานเกราะประเภทใกล้เคียงกันของกองทัพญี่ปุ่นนอกเหนือจากบริษัทของอินโดนีเซียแล้วยังมีบริษัทอื่นอีกเช่นบริษัทชัยเสรีและบริษัทไทยรุ่งของประเทศไทยรวมไปถึงบริษัทของ ยู เอ อี โดยบริษัทเหล่านี้ล้วนมาจากประเทศที่กำลังพัฒนาโดยทางสื่อญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีการจับตาบริษัทเหล่านี้รวมไปถึงบริษัทของประเทศไทยและมีการบอกนะครับว่าการเติบโตของผู้ผลิตรถหุ้มเกราะในประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นผู้นำเข้าอาวุธนั้นถือเป็นเรื่องที่น่าทึ่งโดยช่วงท้ายของข่าวเนี่ยสื่อญี่ปุ่นก็ได้มีการบอกกับเรานะครับว่าบริษัทที่กล่าวถึงไปข้างต้นรวมไปถึงชัยเสรีและไทยรุ่งของประเทศไทยเนี่ยอาจจะเดินตามรอยประเทศเกาหลีใต้ที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้ส่งออกและผลิตอาวุธอันดับสิบของโลก